ครับสวัสดีครับผม คุณชาลีพียูนะครับวันนี้ ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยือนกับคุณพ่อบุญทันเกี่ยวกับ อ่าปาล์มนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยปาล์มต้นนี้ไม่ค่อยสวยไม่ค่อย ลูกไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ตอนนี้ เราได้นำปุ๋ยใบหยก มาให้คุณพ่อได้ทดสอบในหนึ่งต้นต่อสามกิโล อ่า จากที่เห็นนะครับคือวันนี้ใส่ไปแล้วทั้งหมดน่าจะประมาณร่วมยี่สิบวันแล้ว เราต้องการอยากรู้ว่า ปุ๋ยล่ะที่นำมาให้คุณพ่อเขาใช้มันได้ผลขนาดไหนมาฟังจากปากคุณพ่อว่า การเปลี่ยนแปลงของปุ๋ยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของต้น ไอ้ปาล์มของแกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงมีความพอใจยังไง จะต้องสอบถามกับคุณพ่อเองนะครับอันนี้คือเราไม่ได้เตรียมกันนะครับ คือมาสอบถามโดยตรงเพราะพ่อคุณพ่อเป็นคนใช้เอง สวัสดีครับคุณพ่อ อ่าขอถามคุณพ่อเลยว่า
ครับ
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยร่วมยี่สิบวันเนี่ยมีความแตกต่างยังไง
มันก็เขียวครับ
อ๋อ
เขียวขึ้นดู เขียวแตกต่างกันกับต้นเดิม
อ่า
ต้นเดิมมันเขียวกับบ่เหลี่ยมบ่ใส
ครับ
นี่มันเขียวสดใสดี
ครับ อืม
แล้วก็กิ่งก้านของมันก็เขียวขึ้นมานำ
อืม เพราะว่าตามจริงแล้วต้นไม้ไม่เคยโกหกคน
<laughs> บ่เคยหก บ่โกหกดอกต้นไม้
อ่า อ่าตอนนี้มีความแตกต่างก็คือว่ามองแล้วมันเขียวต่างกัน
ครับเขียวต่างกันอยู่
อ่าสดชื่นต่างกันอยู่
เออ
อ่า อันนี้นะครับคือเป็นเรื่องจริงนะครับที่สัมภาษณ์คุณพ่อว่า อ่ามีความแตกต่างจริงแล้วก็ ระหว่างลูกปาล์มเนี่ย คือทลายมันผมผมสังเกตว่าทลายว่าตรงนี้กับตรงเนี้ย มันแตกต่างกันที่อุ้มใหญ่กว่ากันนะฮะ นี่คือความชัดเจนนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อที่ ให้ข้อมูลเพราะว่าต้นไม้ไม่เคยโกหกคนครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลครับ